ลงไป ลงไป ลงไปเลย
เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ช่องป๋าจันทร์พาลุยเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกล้วยนำกันเนาะ กล้วย กล้วยออกหวีกลางต้นเนาะ ออกหวีกลางต้น อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ อีกรอบหนึ่งมันก็ออกไปแล้วเนาะ อีกเที่ยวรอบสองเนาะนี่เนาะ แปลกเนาะพี่น้องเนาะ แปลก มาออกกลางต้นเนาะ มาออกดอกกลางต้นเนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องว่ามันเป็นเลขหยังเนาะพี่น้องเนาะ เลขหยังเนาะ โชคหมานบ่เนาะ โชคให้หมานเด้อ ไปมาเบิ่งก็ให้โชคให้หมานเนาะ มาเบิ่งกล้วยออกหวีออกเครือกลางต้นเนาะ ออกเครือกลางต้นเนาะพี่น้อง บ่เคยเห็นก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ นี่ต้นเขาเนาะ ข้างล่างพุ้นเนาะ ออกกลางต้นอีกแล้วเนาะพี่น้อง แต่ก่อนก็ออกอยู่นี่เนาะ อยู่นี่ไปเครือหนึ่งแล้วเนาะ นี่มาออกอีกเนาะ อยู่กับวัดเนาะ อยู่กับวัด อยู่ข้างสิมเนาะ ข้างสิม หน้าสิมนะครับ มาออกเนาะ ก็คงเพิ่นก็จะให้โชคให้ลาภแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาออกกลางต้นนะครับ ออกเครือออกหวีกลางต้นเนาะ ขอบคุณนะครับเนาะ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ มาให้โชคให้ลาภนำกันเนาะ ขอบคุณนะครับ